สวัสดีครับ วันนี้นะครับตอนแปดโมงกว่านะครับนี่ อากาศหนาวเย็นแต่ดีครับยังแดดยังมีแดดแดดก็ถือว่าแรงพอสมควรนะ แดดจัดแต่ว่าอุณหภูมิลดหวบนะครับวันนี้ที่นครพนม ก็เลยมานั่งเปลอยู่ข้างนอกนี่แหละครับชม พืชผักสวนครัวของเรา ที่เราปลูกไว้นะครับดีเนี่ยมีแสงแดดส่องผมก็นึกว่าจะแบบครึ้มแล้วก็หนาวทั้งวันนะครับเขา เขาประกาศอุณหภูมิจะลดหวบ นี่ครับพามาชมดอกดาวเรืองของเรานะครับ บรรยากาศแบบนี้เขาชอบมากเลยครับนี่เราปลูกไว้มันก็โตนะครับโตสวยเหมือนเดิม สวยนะครับ นอกจากจะปลูกผักสวนครัวแล้วก็ยังปลูกพวก ดอกมงดอกไม้แล้วก็ปลูกนะครับนี่ครับกุหลาบครับ กุหลาบของเราแรกแย้มก็มีบานแล้วก็มีนะครับสีออกชมพูม่วงด้วยสวย อันนี้ดอกหมดแล้วตัวนี้เดี๋ยวแตกใหม่นะครับ นี่ผักสวนครัวเราอยู่ใกล้ๆนะครับ มะละกอครับมีความสุขนะครับได้ดูของเขา การเจริญเติบโตการออกผลผลิตแล้วเราก็มีความสุขมากๆ
ไปโรงเรียนก็บอกว่าจะมาติดเครื่องสูบฟ้าสูบน้ำให้จ้ะ
พอจะน้อยสิไปอยู่มืออื่นก่อน สิไปซ่อมรถอยู่
ซ่อมรถ
เออ รถแอร์เสีย
กินแล้วบ่ข้าวเอาอยู่บ่ดิ
กินแล้วกินแล้ว อ่า
เขากู้มาเฮ็ดงาน
นี่ เอามันมีรถมาเห็นเนาะ ครับ ไปชมเออรอบๆบ้านกัน
ส่งให้ยินแล้วล่ะเด้อยินนะจักเด้อคันเป็นแม่เลย
เออเออเออ เดี๋ยวคงต้องลดผักแล้วครับเพราะว่า ไม่ได้ตื่นมารุแต่เช้านะมันหนาว พามาดูมะม่วงก่อนนะครับ นี่ออกล็อตนี้นี่เป็นลูกเยอะนะครับลูกเยอะเลย อืม อย่างน้อยก็ได้ถ้วนละสี่หน่วยสามหน่วยสี่หน่วยนี่ครับล็อตแรกนี่เหลือ นี่ครับเหลือช่อละลูกอย่างเงี้ย แต่ก็ลูกใหญ่ผมห่อไว้พลาสติกห่อไว้ แต่ล็อตหลังนี่รู้สึกว่าจะได้หลายลูกอยู่นะครับ นี่ครับล็อตแรกห่อไว้นี่ลูกใหญ่อะ หมากม่วงหมากม่วง นี่ครับดูล็อตหลังครับเพื่อนๆโอ้ยดูแล้วชื่นใจ ถ้าดกแบบนี้นะโอ้ได้การเลยนี่ น้ำดอกไม้นะครับเท่าที่ดู อย่าหล่นนะลูกเด้ออย่าหล่นเด้อนะครับ มันมีความหวังมาดูสิครับดูแต่ละช่อนี่ ผมขอช่อละสามลูกสองลูกก็ภูมิใจมากแล้ว นะครับ อันนี้เขาจับให้เยอะ ช่อนี้เบลเลอร์เลยเหลืออยู่ติดอยู่ลูกเดียวเขาสลัดของเขาเองนะครับ นี่ครับนี่ก็เริ่มโตแล้วเออตัวนี้ดีใจมากเลยนี่ มีหลายลูกครับพี่น้องเขาบริเวณชาวสวนที่จะปลูกแบบมืออาชีพ ใส่ฮอร์โมนฮอร์โมนอย่างต่างๆเราก็ปลูกแบบบ้านๆผมก็ซื้อน้ำหมักชีวภาพมาลดอยู่ นี่ครับนะ คักอยู่ครับเป็นปีแรกนะครับนี่ปีแรกที่เขาเป็นปีที่แล้วเขาเป็นอยู่แต่พอสักพักมาลูกก็แตกออก ไม่ได้กินเลยนะครับเน่าข้างใน ปีนี้เหมือนเป็นปีที่เรามีลุ้นมากเลย อืมเอาทวนนี่ก็หน่วยบางใหญ่หนึ่ง โตเร็วนะครับลูกโตเร็วมาก นี่ครับเป็นปีแรก ส่วนต้นนี้นะครับเป็น มะม่วง ที่เป็นปีที่สองนะปีแรกได้กินเยอะมากเลย ได้ คาโบเลประมาณประมาณสิบกว่าลูกนะครับเพราะว่าต้นเขาเล็กๆพอผ่านมาปีนี้ต้นเขาใหญ่มาก ดูครับแตกยอดโอ้โหทุกยอดเลย ดูครับจักรพรรดินะครับ มหาชนกเนาะเออพูดผิดขออภัย พันธุ์มหาชนกนะเมื่อก่อนก็เป็นอยู่กิ่งแถวๆนี้ นะครับต้นน้อยๆกิ่งน้อยๆปีกายนี่ มาปีนี้สูงกว่ารั้วแล้วครับ โตเร็วมากนะ นี่ครับดูรอยที่มันเป็นลูกปีที่แล้วผมเอาลวดมัดไว้เนาะนี่ครับ ลวดมัดไว้ดูกิ่งเล็กๆปีที่แล้วนะมาปีนี้กิ่งใหญ่มากเลย เอาลวดมัดไว้แล้วยานมันหักนะ มาปีนี้โอ้เขาทรงตัวได้แล้วครับต้นใหญ่มาก ชูช่อรับแสงอาทิตย์ นี่ครับ ถ้าเป็นช่อละสี่ห้าลูกนี่อุ้ย สนุกกินเลยพี่น้อง ต้องเอาเชือกมามัดไว้พอละ เพราะลูกเขาใหญ่มากนะ ลูกเขาใหญ่ทีเดียว มหาชนก ว่างๆวันหยุดกับประมาณนี้แหละครับ ชมนกชมไม้ชมพืชผัก ผลไม้สวนครัวปลูกไว้มีความสุข ชีวิตคนเราไม่ต้องเอาอะไรมากมาย วันธรรมดาก็ไปทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัว ไปพักกันได้กินอยู่ครับผม เดี๋ยวคงต้องรดครับข้าวโพดข้าวโพดกำลังโตครับ พันธุ์สวีท จะเป็นอะไรไม่เคยปลูกเสือข้าวโพดอะไรในชีวิต ปลูกครั้งแรกครับอยู่ในบ้านเรานี่แหละครับ นี่ด้านหน้าของบ้านนะครับส่วนมากผมจะถ่ายทางด้านหลังของบ้าน วันนี้คงรดผักรดพืชอ้อมบ้านกันสิหลายชั่วโมงอยู่ดอกมัน เพราะว่าไม่ได้ให้น้ำมายืนต้นเลย ไปทำงานกับผมมีเวลานะครับผม อืมคักแต่พี่น้อง นี่ดูแต่ละช่อนี่ครับมีจะใหญ่ๆเลย ถ้ามันจับดอกดีๆให้ผมขึ้นสิครับ แมลงคือบ่มาบินมาตอมเนี่ยเนาะผสมเกสรให้ นะครับช่อนี้ใหญ่มากๆเลย แข็งแรงนะครับ มหาชนก นี่ครับ ยังยังไม่ได้เป็นลูกนะครับยังช่อเดี๋ยวช่อนู้นก็ใหญ่ เขารับน้ำหมอกนะครับหมอกกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าก็มาเจอแสงแดดแบบนี้เขาก็ แต่ผมก็ให้น้ำทุกวันนะครับ ช่วงนี้ให้น้ำเร่งน้ำเขา มีเวลาก็ให้ปุ๋ยไปซื้อปุ๋ยมาใส่ ก็จะ เดี๋ยวคงต้องไปหาซื้อมาเพิ่มนะครับ แต่ที่ภูมิใจมากคือปีนี้จะได้กินแล้วได้กินหรือเปล่าน่าจะได้กินนะ ลูกใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้กินก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ นี่ครับน้ำดอกไม้ เป็นลูกแรกในชีวิตเคยซื้อแต่กินแต่ในตลาดนะครับ <coughs> นี่นะเออนี่หลายๆลูกเลย โอ้ดีใจครับดีใจมากๆเลย พี่น้องเอ้ยเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมาก นี่ครับลูกเขาจริงๆนะ ถุงก็ออกจากหมากม่วงแล้ว อืมเอา <coughs> ให้เพิ่นสัมผัสแดดสัมผัสหยังเนาะ ให้สารสีเขียว ปรุงอาหาร คลอโรฟิลเนาะสัมผัสแดดได้คลอโรฟิล ถือว่าไม่สูญเปล่าครับกับเวลาที่เราปลูก สองสาม ปี พอได้กินมะม่วงแต่ว่าทุเรียนเนี่ยบ่เหลือครับพี่น้องตุเย่เบิดเลย ลองปลูกหลายต้นแล้วไม่ค่อยเหลือ สภาพอากาศภูมิประเทศบ่คือกัน แต่มะม่วงเนี่ยอ่าพอได้กิน ปลูกง่ายถึงแม้จะราคาไม่ดีแต่เราไม่ได้หวังที่จะขายอยู่แล้วนะครับ กินอย่างเดียว กับให้พี่ให้น้องนะครับ เพื่อแผ่กันไป นี่ถ้าซุมมีใหญ่ก็สิโอนต้นเอ็นเตียนนี่สิเป็นตะเบิงพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิคักครับผม โอเคเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็จะจากไปพบกับ นี่นะครับลูกนี้ครับน้ำดอกไม้ลูกนี้ เอ่อโสดๆเดี๋ยวพูดเอาพูดโอ้อย่าหลุดนะลูกขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผมข้างๆกำลังไงนี่ ลูกนี้ก็กำลังคือเลยเนี่ย